แจ๋วเลยครับ เหลืองอลามเลย นี่ โอ้โห แจ๋วครับผม โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ทุกท่านครับผม ครับ ผมก็พามากู้เบ็ดอีกแล้วนะครับ นี่ อันนี้สายแรกนะครับ ติดสองตัวเลย หูนตวง เดี๋ยวเอาปลากดขึ้นก่อน โอ้โห อุ้ยอุ้ย นี่ครับ โอ้โห โอ้โหกลืนด้วย โอ้โหเบ็ดง้างเลยครับ มันๆแล้วครับ สองตัว โอ้โหไซส์สวยเลย แจ๋ว ไปกันต่อครับ ปลาอะไรเอ่ย เดี๋ยว แล้วนี่นะครับเหยื่อที่ผมใช้ อันนี้ผมใช้เป็นลูกปลาสร้อยนะครับ ลูกปลาซ่าหรือปลาขี้ขมนะครับ ตัวเล็กๆประมาณหัวแม่มือ นี่ ดูนี่กัน โอ้ โอ้โหโอ้โห ปลาบ้าครับผม แจ๋วเลยครับเหลืองอลามเลย นี่ โอ้โห โอ้โห สวิงสวิง มาแล้วครับผม <laughs> ปลากระดีทำงานแล้วครับ มาแล้วนะครับตัวที่สี่ แจ๋วครับผม โอ้โหหลากหลายแล้วนะครับเริ่มมีแต่ปลาเนื้อดี นี่คือ ตัวผู้ปลาขุนหรือตัวผู้วะ <laughs> ห้าแล้วครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ โอ้โห เริ่มดูดีแล้วนะครับ นี่